เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินที่เคารพทุกท่าน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งรัตน์ บัวผึ้ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนชุมชนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองเจ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ อายุราชการ สิบสอง ปี สอง เดือน ดิฉันจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ดิฉันขออนุญาตนำเสนอบริบทของโรงเรียนดังนี้ค่ะ โรงเรียนชุมชนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองเจ็ด เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบเก้า ท่าน มีนักเรียนทั้งหมด แปดร้อยแปด คน ดิฉันได้รับคำสั่งปฏิบัติหน้าที่การสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม จำนวนนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบ คน แยกเป็นนักเรียนชาย สิบ คน และนักเรียนหญิง สิบ คน ขออนุญาตนำเรียนแรงบันดาลใจในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อพัฒนาความพร้อมเด็กปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม โดยใช้ชุดกิจกรรมเรื่องคมนาคมพาเพลิน จับคู่บัตรคำกับภาพยานพาหนะ โรงเรียนชุมชนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองเจ็ด ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ค่ะ จากประสบการณ์ในการเป็นครูผู้สอนปฐมวัย พบว่าในการพัฒนาความพร้อมทักษะด้านการอ่าน เขียน ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เราสามารถจัดกิจกรรมสร้างประสบการณ์โดยบูรณาการคู่กับการพัฒนาทักษะด้านการอ่าน เขียน ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ด้วยกิจกรรมบูรณาการได้ตลอด ซึ่งเป็นการทำให้นักเรียนได้เรียนรู้แบบเชื่อมโยงสอดคล้องกับการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะสิ่งใดที่เด็กได้กระทำบ่อยๆ พูดบ่อยๆ เห็นบ่อยๆ เด็กจะเกิดความจำที่ฝังแน่น ดังนั้นหากเราจะพัฒนาความพร้อมด้านภาษาไทย และภาษาอังกฤษในด้านการฟังและการพูดนั้น เราสามารถจัดกิจกรรมเชื่อมโยงสู่การพัฒนาความพร้อมทางด้านสติปัญญาและการสื่อสาร โดยมีการวางแผนการออกแบบใบงานแบบประเมินให้สอดคล้องกับสื่อที่เรานำมาใช้ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการฟังและการพูด ซึ่งเป็นการสอนฟังและพูดที่สามารถประเมินได้ทั้งความพร้อมและการอ่านการเขียน ดิฉันจึงได้ออกแบบชุดกิจกรรมเรื่องคมนาคมพาเพลินกับจับบัตรจับคู่บัตรคำกับยานพาหนะ เพื่อใช้จัดประสบการณ์การจัดการเรียนการรู้สำหรับชั้นอนุบาลปีที่สาม โดยชุดกิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง สื่อประเภทการเดินทางของยานพาหนะ สอง สื่อส่งเสริมการอ่านชุดจับคู่บัตรคำภาพยานพาหนะภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ สาม บอร์ดสามมิติหน่วยคมนาคม สี่ ใบงานวาดภาพเพิ่มเติมตามจินตนาการของหน่วยคมนาคม จากการร่วมกิจกรรม พี แอล ซี ในกลุ่มครูผู้สอนระดับปฐมวัย เรื่องการจัดการจัดประสบการณ์การรู้แบบ Active Learning ทำให้ดิฉันได้รับรู้ ได้รับความรู้ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยใช้ชุดกิจกรรมพัฒนาความพร้อมทางสติปัญญาและการสื่อสารสำหรับเด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม มีขั้นตอนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในเวลาหนึ่งชั่วโมงดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งเข้าสู่บทเรียน กิจกรรมหลักที่ใช้คือ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เพื่อเป็นขั้นนำให้เด็กตื่นตัวในการที่จะเรียนรู้ โดยใช้เพลงที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาสาระที่จะเรียน คือเพลงสวัสดีและเพลงรถไฟรถยนต์ไอพ่น และให้นักเรียนได้คิดท่าทางประกอบเพลงตามจินตนาการอย่างอิสระ เพื่อช่วยสร้างบรรยากาศให้เด็กเกิดความสนุกสนานกับการเรียนรู้ ขั้นตอนที่สองการรับความรู้ ขั้นตอนนี้ใช้กิจกรรมหลักคือ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ให้ความรู้เกี่ยวกับคมนาคมแต่ละทาง โดยใช้สื่อคมนาคมพาเพลินจับคู่บัตรคำกับภาพยานพาหนะที่สร้างขึ้น ได้แก่ หนึ่ง สื่อประเภทการเดินทางของยานพาหนะ สอง สื่อส่งเสริมการอ่านชุดจับคู่บัตรคำ ภาพยานพาหนะภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สาม บอร์ดสามมิติหน่วยคมนาคม โดยการให้เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกันเพื่อนำมาเชื่อมโยงพัฒนาทักษะภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ด้านการฟังและการพูด แบบบูรณาการทักษะ โดยให้เด็กๆได้เรียนรู้การอ่านและการเขียน ขั้นตอนที่สาม พัฒนาทักษะ ขั้นตอนนี้ใช้กิจกรรมหลักคือ เกมการศึกษาและกิจกรรมสร้างสรรค์ โดยใช้บัตรภาพยานพาหนะ และภาพการเดินทางคมนาคม เป็นกิจกรรมที่เด็กได้ช่วยกันตัดสินใจยอมรับเพื่อนๆ โดยใช้เกมจับคู่บัตรคำภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่มีภาพประกอบ เด็กๆได้ใช้ทักษะการพูดด้วยการนำเสนอผลงานจากการเล่นเกม การศึกษา เกมจับคู่บัตรคำภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนการวัดผล หลังจากที่เด็กได้เรียนรู้โดยใช้เกมจับคู่บัตรคำภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่มีภาพประกอบมาแล้ว กิจกรรมในขั้นตอนนี้คือให้เด็กๆได้ทำแบบประเมิน โดยการให้เด็กๆวาดภาพคมนาคมเพิ่มเติม และระบายสีภาพให้สวยงามตามจินตนาการ เด็กๆได้ใช้ทักษะการพูดในการนำเสนอผลงานเพื่อประมวลผลว่าเด็กๆหลังจากได้เรียนโดยใช้ชุดกิจกรรมไปแล้วมีผลพัฒนาการเป็นอย่างไร ขั้นตอนที่ห้า พัฒนาต่อยอด ขั้นตอนนี้เป็นการพัฒนาต่อเนื่อง ครูได้จัดมุมการเรียนรู้ในชั้นเรียน การนำสื่อคมนาคมพาเพลินจับคู่บัตรคำกับภาพยานพาหนะมาจัดวางไว้ในกลุ่มมุมเกมการศึกษา เพื่อให้เด็กๆเข้าร่วมโดยครูเป็นผู้ดูแล และแนะนำอย่างใกล้ชิดทำให้เด็กๆได้พัฒนาตนเองได้อย่างอิสระ จากการจัดประสบการณ์การเรียนการรู้ เพื่อพัฒนาความพร้อมทางภาษา ด้านการอ่านการเขียนสำหรับเด็กปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาลปีที่สามในเวลาหนึ่งชั่วโมง ได้สร้างความสนุกสนานให้เด็ก เด็กไม่เบื่อหน่าย ในการเรียนรู้ มีการพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง เด็กได้รับการพัฒนาทักษะด้านการฟัง การพูด และทักษะทางภาษาเป็นขั้นตอน ตามลำดับ และเด็กได้ทำแบบประเมินที่เหมาะสมกับวัย ทำให้บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ตั้งไว้ และการจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยใช้สื่อคมนาคมพาเพลินจับคู่บัตรคำกับภาพยานพาหนะสำหรับเด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลปีที่สามจะสำเร็จมาได้ถ้าไม่ได้รับคำแนะนำและช่วยเหลือจากผู้ดูแลกลุ่ม พี แอล ซี ครูผู้สอนปฐมวัย และการจัดทำคลิปการสอนคลิปแรงบันดาลใจสำเร็จได้ด้วย เพราะว่าได้รับความอนุเคราะห์และความช่วยเหลือจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองเจ็ดและคณะครูปฐมวัยโรงเรียนชุมชนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองเจ็ดรวมทั้งเด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลสามทุกคน ดิฉันจึงขอขอบพระคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องมาณที่นี้ ขอขอบพระคุณมากค่ะ